โลกเสมือนและก็โลกจริงนะครับ กระแสโปเกมอนโกอาจารย์จำโปเกมอนโกได้เนาะ ที่ โหลดมาแล้วก็จะต้องไป เก็บอะไรอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ไปเก็บโปเกมอนนะครับ แล้วก็จะมาลุ้นกันซิว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับโปเกมอนโกเนี่ยนะครับ เกมนี้จะใช้เทคโนโลยี Augmented Reality หรือ AR นะครับ AR เนี่ย นะครับเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นเพราะโปเกมอนโกนี่เลยนะครับ AR เนี่ยเป็นเทคโนโลยีผสานระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือนเข้าด้วยกัน นะครับ เราอาจจะเอาโทรศัพท์ไปส่องที่โต๊ะนะครับ แล้วโปเกมอนมันก็จะเป็นตัวการ์ตูนมานั่งบนโต๊ะเราอะโต๊ะที่อยู่ในรูปเราจริงๆอะนะครับ โต๊ะที่อยู่ในกล้องถ่ายรูปของเราเนี่ยนะครับ แต่โปเกมอนเนี่ยเป็นการ์ตูนอันนี้คือเทคโนโลยี AR นะครับ มันอาศัยการทำงานระหว่างอะไรครับ ซอฟต์แวร์ควบคู่กับ device นะครับ device ก็คือกล้องถ่ายรูปเรา ซอฟต์แวร์ก็คือไอตัวซอฟต์แวร์ตัวเกมโปเกมอนโกหรือเกมอื่นๆเนี่ยนะครับ นะ หรือไม่ใช่เกมก็ได้จะเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นโปรแกรมเป็นแอปต่างๆได้นะครับ เหมือนกับ เวลาเราส่อง ผมเคยเล่นภาพระบายสีผมให้ลูกผมวาดนะครับ ให้ลูกผมระบายสีแล้วก็ ส่อง นะครับ ใช้ AR เนี่ยนะครับ เทคโนโลยี AR เนี่ยส่องนะครับ ปรากฏว่า มันก็มีรูปขึ้นมานะเป็นรูปเครื่องบินเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือมันจะใช้ซอฟต์แวร์กับ device นะครับทำงานด้วยกัน นะครับทำงานแบบ real time นะครับ real time นี่คือ AR นะครับ เป็นคำจำกัดความของ AR คือ device นะซอฟต์แวร์กับ device แล้วก็ real time นะครับ คือ AR นะครับ ทีนี้เทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งคือเทคโนโลยี VR นะครับ Virtual Reality นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ ไม่ใช่เอาสิ่งแวดล้อมของโลกจริงแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ย AR เนี่ยเอาสิ่งแวดล้อมของโลกจริงเนาะ นะครับ เอาการ์ตูนมาวิ่ง บนโต๊ะเราบนกระเบื้องเราบนลานบ้านเราในบ้านเรา แต่ VR เนี่ยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เป็น Virtual หมดเลยนะครับ เป็นสิ่งแวดล้อมเสมือนจริงทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีของจริงเลยนะครับ ดังนั้นการจะเข้าไปใช้เทคโนโลยี VR นะครับ จะต้องมีแว่น VR นะครับเนี่ยมันจะเป็นแว่นอันใหญ่ๆนะครับ ปิดตาครอบตาเราหมดเลยนะครับ มีถุงมือนะครับ มีอุปกรณ์อะไรต่างๆเพียบเลยนะครับ ที่จะใช้ในการเข้าไปเล่น VR นะครับ เป็นสิ่งแวดล้อมเสมือนจริงนะครับ ที่ ผลิตขึ้นมาที่ gen ขึ้นมาโดยคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในสิ่งแวดล้อมนั้นๆได้ โดยที่สิ่งแวดล้อมนั้นไม่มีอยู่จริงนะครับ ปัจจุบันนะครับ ผมไปหาข่าวมานะครับ ในอเมริกานี่มียอดดาวน์โหลดแอปชื่อว่า Horizon World นะครับ บริษัท Meta เนี่ยนะครับเป็นคนเปิดตัวนะครับ เป็นคนผลิตเกมนี้มานะครับ เป็นคนผลิตแอปนี้มานะครับ ตอนนี้นะมียอดดาวน์โหลดสูงสุดในอเมริกา เขาบอกว่าถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญนะในการสร้างโลกเมตาเวิร์สขึ้นมานะครับ โลกเมตาเวิร์สอยู่ภายใต้เทคโนโลยีชื่อว่าเทคโนโลยี VR นะครับ พูดเรื่อง VR ปุ๊บกลับมาสู่โลกของความเป็นจริง <laughs> กระบวนการออกแบบความคิดนะครับ อันนี้ก็คือไม่เท่าไหร่เนาะกระบวนการออกแบบความคิดก็คือการใช้ flowchart นะครับ flowchart อยู่ในชีตที่ 4 นะครับ flowchart คืออะไรนะครับ flowchart ก็คือแผนภาพนะครับ แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานก่อนหลังนะครับ ก่อนหรือหลังมันอยู่ขึ้นอยู่กับตัวไหน ขึ้นอยู่กับนี้ flow line นะครับลูกศรเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวบอกว่าอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ และอีกสิ่งอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าอะไรก่อนอะไรหลังก็คือ terminal นะครับ ตัวนี้มันจะมีคำว่าเริ่มกับคำว่าจบนะครับ เริ่มกับสิ้นสุดนะครับต่อไปนะครับ มาดูสัญลักษณ์ต่างๆกันนะครับ สัญลักษณ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์มาตรฐานนะครับ มาตรฐานทั่วโลกนะครับที่ใช้กันนะครับ ที่ฮิตฮิตสังเกตว่ามันจะไม่มีไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวรับค่าเข้าทางคีย์บอร์ดนะครับ ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยนิยมเขาใช้ตัวนี้นะครับ หรือใช้ตัวนี้นะครับอันนี้คืออะไร data หรือ input output นะครับ คือการนำ input กับ output นะครับ เข้ามาในระบบนะครับ input เข้ามาในระบบ output ออกจากระบบไปนะครับ ข้อมูลเข้าออกนั่นแหละนะครับ ส่วน decision แปลว่าการตัดสินใจนะครับ การตัดสินใจใช้รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ database นะครับ database จะเป็นรูปกลมๆนี่อย่างเงี้ยนะครับ เป็นกระบอกสองกระบอกเนาะ แล้วก็อันนี้ document นี่ก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็ดูไว้นะครับ document นะครับ แล้วก็ flow line นี่มีแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มี flow line จะไม่รู้ว่าอันไหนทำก่อนอันไหนทำหลังนะครับ ส่วน process นะ process คือกระบวนการทำงานต่างๆ ใช้ process ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ store data ก็คือการเก็บข้อมูลนะครับ display คือการแสดงข้อมูล อันนี้ไม่ค่อยออกนะ อันนี้ไม่ค่อยออก ไม่ค่อยออกนะครับ นี่ออกบ่อย นี่ออกบ่อย ออกบ่อย ออกบ่อยนะครับ ไม่ค่อยออก ออกบ่อย ออกบ่อย ออกบ่อยนะครับ นี้ดูให้ดีนะครับ นี่คือ process นะครับ นี่ connector connector ก็คือไอ้ศูนย์รวมนะครับ ศูนย์รวมหัวลูกศรนะครับ ลูกศรจากทิศต่างๆนะครับ หันมาสู่มันนะครับ เข้าได้หลายทางออกได้ 1 ทางนะครับ อันนี้คือ connector เนาะ flowchart ที่อธิบายละเอียดก็คืออยู่ที่ชีต4เนาะ ฝากไปดูด้วยนะ ออกทุกปี ไม่มีปีไหนไม่ออกนะครับ ออกทุกปีนะ ต่อไปนะครับ การทดสอบและประเมินผลนะครับ เป็นการตรวจสอบการทำงาน ของชิ้นงานที่พัฒนาขึ้นเนี่ยว่ามันได้มาตรฐานไหม มันแก้ปัญหาได้จริงไหมนะครับ มันตรงตามวัตถุประสงค์ไหม นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็มีได้หลายวิธีนะ มีวิธีที่ 1 ก็คือการทดสอบแบบย่อย เป็นการทดสอบที่มุ่งเน้นในระบบย่อยหรือบางส่วนที่สนใจเพื่อตรวจสอบและแก้ไขหรือพัฒนาส่วนนั้นให้ดีขึ้น นะครับ นี่คือหน่วยย่อยนะครับ เจาะจงไปเลยว่าส่วนไหนที่เราจะทดสอบ ส่วนทดสอบทั้งระบบนะครับ คือดูการทำงานทั้งระบบของมันว่ามันทำงานได้ดีไหมนะครับ แค่นั้นเอง อันนี้คือการทดสอบและประเมินผลนะครับ ต่อไปนะครับ การทดสอบกับผู้ใช้จริงนะครับ เมื่อกี้เป็นทดสอบทั้งระบบ อันนี้ย่อยระบบอันนี้นะครับ ทดสอบกับผู้ใช้งานจริงนะครับ ว่ากระบวนการทดสอบเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะ แก้ปัญหาของผู้ใช้ได้จริงไหมนะครับ ผู้ใช้งานจริงเนี่ยนะครับ จะเป็นคนเข้ามา มีส่วนร่วม จะเป็นคนเข้ามาทดสอบด้วยนะครับ แล้วก็จะตัดสินใจว่า งานเนี้ยจะรับไหม แอปเนี้ยนะ สมมุติว่าทำแอปนะ แอปเนี้ยจะซื้อไหม แอปเนี้ยจะให้แก้ไขอะไรไหมเนี่ย ผู้ใช้เนี่ยจะต้องเป็นคน มาตัดสินใจนะครับ แล้วก็ยอมรับผลหรือให้โปรแกรมเมอร์เอาไปแก้ไขอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือการทดสอบและประเมินผลชิ้นงานหรือแอปอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ทรัพย์สินทางปัญญา reference อยู่นี่นะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็คือผลงานที่ เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นหรือการสร้างสรรค์ของมนุษย์ทุกคน นะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะเน้นผลผลิตที่เกิดขึ้นจากสติปัญญาและความชำนาญ นะครับ ไม่คำนึงถึงชนิด ของการสร้างสรรค์หรือวิธีการในการแสดงออกนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญานั้นนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เช่น สินค้าต่างๆนะครับ สินค้าต่างๆ วัตถุต่างๆ วัตถุอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้คือทรัพย์สินทางปัญญา ไอ้ที่จับต้องไม่ได้ก็มีนะครับ เช่นบริการนะครับ แนวทางการบริการ นะครับ รูปแบบการให้บริการ นะครับ แนวคิดในการดำเนินธุรกิจอันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะครับ แล้วก็กรรมวิธีการผลิตทางอุตสาหกรรม ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะครับมี 2 ประเภทได้แก่ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม แล้วก็ลิขสิทธิ์นะครับ คนไทยเนี่ยจะพูดคำว่าลิขสิทธิ์ นะครับ ความจริงแล้วมันคือทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ลิขสิทธิ์คือ subset ของทรัพย์สินทางปัญญาอีกทีหนึ่ง นะครับ มาดูทรัพย์สินทางปัญญา 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม นะครับ ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 9 อย่างนะครับ 9 อย่างเนี่ยนะครับ ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็คือสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนะครับ มันคือกระบวนการหรือสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่คิดคัดสรรขึ้นมาเนี่ยเพื่อ งานอุตสาหกรรมนั่นเองนะเช่นอะไรบ้างนะครับ สิทธิบัตรนะครับ สิทธิบัตรการประดิษฐ์อนุสิทธิบัตร สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ แผง IC นะครับ แผง IC คือแผงวงจร พวกเมนบอร์ด พวกบอร์ดอะไรต่างๆนะก็ถือว่าเป็นแผนผังภูมินะครับ trademark นะครับ เป็นเครื่องหมายการค้านะครับ trade secret นะครับ เป็นความลับทางการค้า trade name นะครับ ชื่อทางการค้า นะครับ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ geographical indication นะครับ ตัวนี้ไอตัวความลับทางการค้า ชื่อทางการค้าเนี่ยนะ ตั้งคล้ายยังไม่ได้เลยนะครับ เห็นสตาร์บังกับสตาร์บัคไหมนะครับ ตั้งคล้ายกันสีเดียวกันอะไรเงี้ย มันถือว่าเป็นการละเมิดนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีอะไรครับ หมีพ่นไฟกับเสือพ่นไฟนะครับ ตอนนี้เสือพ่นไฟฟ้องพี่หมีพ่นไฟ 10 ล้านนะครับ พี่หมีพ่นไฟก็กำลังสู้คดีกันอยู่ นะครับ อันนี้คือเรื่องของทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม นะครับ มันเป็นมีชื่อทางการค้า ความลับทางการค้า เครื่องหมายทางการค้านะครับ ต่อไปนะครับ ลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์หมายถึงสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของผู้สร้างสรรค์นะครับ ที่จะทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับงานที่ตัวเองสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ สร้างสรรค์ขึ้นมาจะต้องตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะ ไม่ใช่หนังโป๊อย่างเงี้ย นะครับ กฎหมายไม่ได้รองรับนะครับ ก็คือสามารถก๊อปหนังโป๊ขายได้ <laughs> กฎหมายไม่รองรับ อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นลิขสิทธิ์แต่ลิขสิทธิ์นั้นต้องทำขึ้นมาเนี่ยนะทำขึ้นมาตามกฎหมายนะครับ ถ้าไม่ตามกฎหมายก็สามารถละเมิดลิขสิทธิ์ได้ นะลิขสิทธิ์ได้แก่อะไรครับ งานวรรณกรรม นาฏกรรม ศิลปกรรม ดนตรีกรรม โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียง งานแพร่เสียง แพร่ภาพนะครับ งานถ่ายทอดอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็งานอื่นในแผนกวรรณคดีนะครับ แผนกวิทยาศาสตร์ หรือแผนกศิลปะ นะครับ ไม่ว่างานดังกล่าวจะแสดงออกโดยวิธีการหรือรูปแบบใดๆ นะครับ อาจจะแสดงอย่างศิลปะเนี่ยอาจจะจัดแสดงหรือจะแสดงไว้ในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่สามารถละเมิดลิขสิทธิ์ได้ นะครับ นอกจากนี้นะครับ กฎหมายเนี่ยนะครับยังคุ้มครองสิทธิ์ นะครับ เรื่องของ นักแสดงด้วยนะ คุ้มครองนักแสดงนะครับ คุ้มครองลิขสิทธิ์เนี่ยการคุ้มครองลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ครอบคลุมถึงความคิดขั้นตอนกรรมวิธี หรือ ระบบหรือวิธีใช้หรือวิธีทำงานหรือแนวความคิดหลักการการค้นพบทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ หรือ คณิตศาสตร์นะครับ เพราะว่า ไล่ไปนะคณิตศาสตร์เป็นความจริง วิทยาศาสตร์เป็นความจริง นะครับ ถ้าค้นพบมาแล้วคือการค้นพบความจริงขึ้นมา มันไม่สามารถที่จะทำให้ สมมุติว่ามีสูตรขึ้นมา เราไม่สามารถจะเปลี่ยนสูตรได้นะครับ เขาก็เลย กันไว้ว่าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ มันไม่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าคนที่คิดค้นขึ้นมาได้นะครับโหโคตรดังแล้วนะครับ หลักการ อันที่ผมชอบที่ผมอยากจะยกตัวอย่างก็คือเรื่องของวิธีใช้นะครับ อย่างโตโยต้าจะสามารถฟ้องอีซูซุได้ไหมว่าเอ็งใส่เกียร์เหมือนเราเลยวะเงี้ยฟ้องไม่ได้นะ เอ็งหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายเหมือนเราเลยไม่ได้นะครับ มันคือวิธีใช้วิธีการนะครับ ก็จะไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ความคิดก็ไม่ถือเป็นลิขสิทธิ์นะ คิดมาแต่ยังไม่ได้ทำเนี่ยไม่เป็นลิขสิทธิ์นะ และก็ การคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยนะครับ จะมีผลเกิดขึ้นทันทีที่มีการสร้างผลงาน มีผลเกิดขึ้นทันทีที่มีการสร้างสรรค์ผลงานออกมานะครับ เขาไม่ได้บอกว่าขณะที่กำลังสร้างหรือสร้างเสร็จนะ เขาบอกว่าจะมีผลทันทีที่มีการสร้างชิ้นงานนั้นนะครับ อาจจะตีความได้ว่านะครับ ขณะที่เรากำลังปั้นหุ่นได้ครึ่งตัวเนี่ย ถือว่าเราเป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วนะครับ การคุ้มครองลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ จะคุ้มครองทั้งหมด 50 ปีนะครับ นับแต่ผู้สร้างสรรค์เนี่ยเสียชีวิต นะครับ แต่ยังมีลิขสิทธิ์อื่นๆนะครับ ที่ว่ามีการคุ้มครองที่แตกต่างกัน เช่น การคุ้มครองทั่วไปนะครับ ลิขสิทธิ์จะมีอายุ ตลอดอายุผู้สร้างสรรค์และมีลิขสิทธิ์ต่อไปอีก 50 ปี นับตั้งแต่ คนสร้างสรรค์ถึงแก่ความตายนะครับ แต่กรณีที่ ผู้สร้างสรรค์นะเป็นบริษัทห้างร้านหรือเป็นนิติบุคคลนะครับ ก็จะมีอายุ 50 ปี นับตั้งแต่สร้างชิ้นงานนั้นขึ้นมานะครับ หรือใช้นามแฝงไม่ปรากฏชื่อผู้สร้างสรรค์ก็มีอายุ50 ปีนะครับ นับตั้งแต่สร้างผลงานนั้นขึ้นมานะครับ เขาว่างานภาพถ่ายโสตทัศนวัสดุภาพยนตร์สื่อบันทึกเสียงสิ่งบันทึกเสียง หรืองานแพร่เสียงแพร่ภาพลิขสิทธิ์มีอายุ50 ปี นับตั้งแต่สร้างชิ้นงานนั้นขึ้นไม่ว่าผู้สร้างสรรค์จะเป็นนิติบุคคลหรือจะเป็นบุคคลธรรมดานะครับก็จะต้อง ใช้เกณฑ์เดียวกัน ในงานภาพถ่ายงานโสตงานภาพยนตร์สิ่งบันทึกเสียงสื่อบันทึกเสียงนะครับ การเผยแพร่เสียงภาพนะครับอันนี้ก็จะมี50อายุ50 ปี นะครับงานสร้างสรรค์โดยการจ้างหรือทำตามคำสั่งของกระทรวงทบวงกรมนะครับให้มีอายุ50 ปีนับตั้งแต่สร้างชิ้นงานนั้นเช่นเดียวกัน แล้วก็งานศิลปะประยุกต์นะครับ อันนี้มีอายุแค่25 ปี นะ ถ้าเกิดข้อสอบถามว่าลิขสิทธิ์ใดมีอายุน้อยสุดนะครับเราก็ต้องตอบว่างานศิลปะประยุกต์นะครับงานศิลปประยุกต์ลิขสิทธิ์มีอายุ25 ปีเท่านั้น ต่อไปนะครับการเพิ่มมูลค่าทางเทคโนโลยี นะครับ การเพิ่มมูลค่านะครับหมายถึงสิ่งต่างๆที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดจะเอาไปขายตรงๆนะครับก็จะได้รับการยอมรับน้อยนะครับหรือ ได้รับการยอมรับแต่ว่า ถูกๆนะครับ เหมือนกับขนมกล้วยแขกนะครับ ถ้าเกิดแพ็กเกจจิ้งดีๆเนี่ยนะ ขาย 35-40 บาทได้หน่อยเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใส่ถุงก๊อบแก๊ปธรรมดาไปซื้อตามข้างทางเนี่ย20 บาทเนี่ยกินไม่หมดนะนี่คือการเพิ่มมูลค่าไงนะครับดังนั้น การเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีการเพิ่มมูลค่าสิ่งของที่เราสร้างสรรค์รังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ มันจะได้ทำงานน้อยๆนะครับแต่ได้ผลตอบแทนเยอะ นะครับ การเพิ่มมูลค่านั้นหมายถึงสิ่งต่างๆที่ผู้ผลิตใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างและพัฒนาขึ้นนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นทางด้านราคาและมีมูลค่าทางการตลาดนะครับซึ่งหมายถึงการรับรู้ถึงคุณค่าทางจิตใจของผู้บริโภคนะครับซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าได้หลากหลายวิธีเลยคือ1นะครับ รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ การได้รับมาตรฐานนะครับการรับรองมาตรฐานนะครับอย่างเมื่อก่อนผมขายข้าวนะเพจนี้เมื่อก่อนขายข้าวนะครับเดี๋ยวก็จะทำข้าวขายด้วยนะขายให้อาจารย์นั่นแหละอาจารย์ซื้อไหม <laughs> ข้าวเนี่ยต้องมี GMP นะครับถึงจะดี นะครับมาตรฐาน GMP ผลิตภัณฑ์ให้มีหน้าที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้น ก็คือผลิตภัณฑ์ที่อเนกประสงค์นะครับน้ำยาล้างรถนะ ที่สามารถล้างจานได้ด้วยนะสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยอเนกประสงค์ แล้วก็การเปลี่ยนสถานที่หรือช่องทางการจำหน่ายสินค้าหรือบริการนะครับก็คือการหาทำเลนั่นเองนะครับ หาทำเลดีๆ ทุกวันนี้เราขายของออนไลน์ไม่ต้องหาทำเลนะครับแต่เราต้องหาแพลตฟอร์มที่ผู้ใช้งานเยอะๆนะครับ อย่างผมก็ลงโฆษณา Facebook ไปนะมีคนใช้งานเยอะนะครับก็ต้องลงโฆษณา นะครับ ไม่งั้นก็ไม่มีใครรู้จักเพจผม นะครับก็ต้องลงโฆษณานะครับ